สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford นะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD Channel ของผมนะครับ มาพบเจอกับอีกหนึ่งคัน สุดพิเศษเลยครับที่ Ford พระประแดงแห่งนี้นะครับ กับข้างผมเลยครับนี่ Ranger นะครับ DBL นะครับ XLS X Hammer นะครับคุณลูกค้า ซึ่งโดยปกติแล้วราคาค่าตัวนะครับของรุ่น XLS นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว X Hammer ตัวนี้นะครับที่บวกชุดแต่ง Hammer จากโรงงานนะครับที่ collab กับ Ford แล้วเนี่ยราคาค่าตัวจะมีการเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น บาทนะครับจาก แปดแปดเก้า นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจะเป็นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอันนี้คือราคาสุทธิของเจ้า DBL นะครับ XLS นะครับ X Hammer คันนี้เลยนะครับคุณลูกค้า แต่ก่อนจะไปรับฟังและก็พาเดินดูนะครับแคมเปญพิเศษ แล้วก็สเปคที่มาจากโรงงานนะครับในรุ่น X Hammer เนี่ยยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูนะครับว่า ตัว X Hammer เนี่ยที่มีการติดตั้งชุดแต่ง Hammer จากโรงงานนะครับที่ collab กับ Ford โดยเฉพาะนะครับมีความสวยงามโดดเด่นขนาดไหนนะครับ เป็นของเดิมที่มาจากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนไปเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับในรุ่น XLS นะครับ standard ของเดิมนะครับพื้นฐานยังคงเป็นรุ่น XLS นะครับแต่ความพิเศษของคันนี้ก็คือเป็น XLS X Hammer นะครับก็คือมีการ collab กับทางแบรนด์ของ Hammer นะครับที่ทาง Ford ร่วมมือกันนะครับแล้วก็ติดตั้งชุดแต่ง part ชุดนี้นะครับออกมาจากโรงงานนะครับคุณลูกค้าซึ่งความพิเศษนะครับก็คือชุดแต่งต่างๆที่อยู่ในคันในรุ่น XLS ตัวนี้นะครับจะได้การ warranty ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับเทียบเท่า body รถเลยนะครับอันนี้คือความพิเศษเลยท่านใดที่ต้องการใน XLS ที่เป็น X Hammer นะครับสามารถทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการและพร้อมนำเสิร์ฟโปรโมชั่นร้อนๆให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านเลยโอเคครับมาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับจะเห็นว่ากระจังด้านหน้านะครับที่แปลกออกไปเลยนะครับจะมีการใส่เป็นกระจังนะครับคำว่า FORD นะครับ ตัวใหญ่นะครับเป็นสีเทาแลมโบเลยนะครับคุณลูกค้าโดดเด่นเลยนะครับในเฉพาะรุ่น เอ็กซ์ แอล X Hammer เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสืออะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าโคมไฟหน้าก็ยังเป็นโคมไฟแบบ multi reflector สีขาวเปิดปิดอัตโนมัตินะครับมากับโคมไฟตัดหมอกนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับผม อ่าสวยงามจริงๆครับคุณลูกค้าในรุ่น X Hammer นะครับผมบอกแล้วว่าชุดแต่งตัวนี้โดดเด่นจริงๆครับอ่าในส่วนของด้านข้างนะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับที่มาจากโรงงานนะครับจะเป็นทรงคล้ายๆ Raptor นะครับขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับรอคุณลูกค้าลงล้อแล้วครับชุดแต่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวจริงๆครับผมถัดขึ้นมาครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างด้านบนนะครับนี่ครับ rack ใส่สัมภาระนะครับของ Hammer นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับซึ่งถ้าเป็น part ชุดแต่งตัวนี้ที่มาจากโรงงานเนี่ยเราไม่สามารถสั่งตามซัพพลายเออร์ที่เป็นของ Hammer ได้นะครับเพราะว่าเอกสิทธิ์นะครับจะเป็นเฉพาะที่อยู่ในตัวรุ่น X Hammer เท่านั้นนะครับที่จะได้รูปแบบรูปทรงแบบนี้นะครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับเห็นไหมครับอันนี้คือความโดดเด่นเลยนะครับแต่พื้นฐานโดยรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างนะครับยังคงเป็นเหมือนในรุ่น XLS ปกติเลยและนี่ครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง เห็นไหมครับ roll bar ท้ายนะครับแบรนด์ Hamer เลยนะครับเป็นปลายปืนปลายปืนนะครับคุณลูกค้านี่ของแบรนด์ Hamer เลยนะครับคุณลูกค้าแท้ๆเลยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในแบรนด์ Hamer เป็นสาวกของแบรนด์ Hamer นะครับคลั่งไคล้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับผมบอกแล้วว่าสวยจริงๆครับสำหรับในรุ่น XLS X Hammer นะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ สองหมื่น บาทครับจาก แปดแปดเก้า นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพิ่มมาเป็น เก้าแสนเก้าพัน บาทครับคุณลูกค้าคุ้มจริงๆครับกับชุดแต่งแบรนด์ Hamer ที่จับยัดเข้าไปในรุ่น XLS ตัวนี้นะครับผมสวยจริงๆครับเฟี้ยวมากเลยสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงครับเดี๋ยวเผื่อจะลืมกัน มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของภายในนิดนึงครับภายในนะครับก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับเป็นเหมือนรุ่น XLS ทุกอย่างนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสีดำจากโรงงานนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับด้านหลังเองนะครับก็จะมีช่องเสียบไฟ ยู เอส บี นะครับมาให้เหมือนที่ต่อตัวเขี่ยบุหรี่นะครับภายในภายในจะคุมโทนมาด้วยสีดำนะครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับอ่าลองดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะครับเห็นไหมครับ เฟี้ยวฟ้าวจริงๆครับตัวนี้นะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจไขปกตินะครับเบาะปรับแบบแมนนวลนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับซิงเกิลเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับคุณลูกค้าพวงมาลัยที่ให้มาจากโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพวงมาลัย e-part นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดหน้าจอให้ดูครับ สวยงามจริงๆครับในรุ่นนี้นะครับต่อให้เป็นตัวธรรมดาตัว low นะครับ XLS ให้มาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยโอ้โหเห็นไหมครับหน้าจอ แอล อี ดี โอ้โหสวยจริงๆครับ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับ ก็มีขนาดพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับผมสวยจริงๆครับ แล้วก็ตรงกลางเองก็ให้มามีช่องเสียบ ยู เอส บี และ Type C นะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดเลยครับคุณลูกค้ามีมาให้เล่นเลย แล้วก็จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ หก สปีดนะครับ แล้วก็สามารถปรับแบบ manual ได้ด้วยนะครับ เล่นเกียร์ up และ down ได้เลยนะครับผมสวยจริงๆครับเนี่ยลองดูในคอนโซลภายในได้เลยครับ เป็นสีเทาแลมโบตัดมากับสีดำนะครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตพรีเมียมเป็นอย่างมากครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เน้นย้ำโปรโมชั่นอีกทีเลยครับ จะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ สี่สิบแปด งวด เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ หรือจะเอาส่วนลดที่ หนึ่งแสน ในรุ่น XLS เดี๋ยวบูโน่จัดให้ครับคุณลูกค้า โอเคครับ คุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการพาเดินดูนะครับ สเปคของเจ้า XLS X Hammer คันนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีครับ ถ้าเป็น XLS นะครับ DBL ธรรมดานะครับ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ถ้าเป็นตัว XLS X Hammer นะครับ มีการ collab กับชุดแต่งแบรนด์ Hammer ด้วยนะครับ ราคาค่าตัวเพิ่มมาแค่ สองหมื่น บาทครับคุณลูกค้า ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาท แค่นั้นเองครับคุณลูกค้า โปรโมชั่นเน้นย้ำอีกทีเลยครับ ในรุ่น XLS นะครับบูโน่จัดให้เลยครับ จะรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทก็ได้ครับคุณลูกค้า หรือท่านใดนะครับอยากได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ ผมจัดเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด งวด เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ หรือจะเอาตัวรุ่น XLS X Hammer ตัวนี้เลยนะครับ ผมจัดให้เลยครับ พร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมฟรีล้อแม็กให้ด้วย ทักเลยครับคุณลูกค้าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ครับ ผมขึ้นเบอร์แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้แล้ว ยังไงสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าสุดพิเศษจริงๆนะครับ ไม่ซื้อชาตินี้จะไปซื้อชาติไหนครับ หรือว่าจะซื้อไปแล้วเอาไปจับปลาหมอคางดำก็ได้ครับ ช่วงนี้กำลังเยอะเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า XLS X Hammer ไว้เพียงเท่านี้และโปรโมชั่นเด็ดๆไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณลูกค้าแล้วเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้า กลับมาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับ Ranger หรือ Everest รุ่นไหนและโปรโมชั่นดีๆแบบไหนอีกในช่อง BRUNO FORD Channel ของผมนะครับสำหรับยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ